สวัสดีค่ะ คุณยายทิพย์นอร์เวย์หิวก็กินนะคะ เอามาเบิงชีวิต slow life ของคุณยายทิพย์นะคะ slow life มากๆ ล้างจานสิกลับบ้านมื้อนี้แหละ คุณตาไปเฮ็ดเวียกอยู่ฟาร์ม ที่บ้านลูกสาว จักซ่อมอิหยังบุ ฝรั่งหาแต่แนวเฮ็ด ล้างจาน มื้อนี้ก็สิกลับบ้านแล้ว เฮ็ดอันเนี้ยสับบักหุ่งดีดี ว่าสิลักกลับบ้านอยู่ อันของดีๆน่ะเอามาไว้กระต้อมหมด คุณตาแกรี่ อุกอ้อเข้าคุณยาย ดาบอยู่ไสวะ กระทะทอดอันอิหยังก็ เบคอนมาเช้าเนี่ย ล้างจานนะคะ ล้างจานคุณยาย ไม่มีอะไรยากสำหรับคุณยายนะคะ อันนี้อะไรมันยากมันก็ยากแหละนะ เฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่ายชีวิตอะ คิดเยอะคิดมากปวดหัว เหมือนอยู่กับอีพ่อตอนน้อยๆเลย คิดฮอดเลาเด้ นะ ตอนน้อยๆคุณยายก็อยู่กับคุณตาอยู่กับตาสมัยน่ะ อยู่กันสองคนต่อเหมาะคุณยายก็ตอบ ไปเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ อันนี้ก็มาอยู่กับผัว อยู่กับผัวก็อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวนะคะ อยู่คนเดียว แกพี่ก็สิไปเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ สร้างแต่เวียกนั่นวะ บ่กล้าตายหรอกนะ ล้างน้ำอันนี้ซื่อๆสมัยก่อนล้างน้ำอันนั้นยังบ่ตายเลยเนาะ นะไม่เห็นอะไรยาก มีหยังยากสำหรับคุณยาย เสร็จแล้ว มื้อนี้เราสิปิ้งย่างบาร์บีคิวก่อนกลับ อยู่จั่งซี้แหล้วคนเดียวอะ ฮะ คันแม่นอยู่เมืองไทยอยู่คนเดียวจั่งซี้บ่ได้เดะ อยู่นอร์เวย์คุณยายก็อยู่จั่งซี้แหละ กลางคืนคือกัน บางเทื่อกลางคืนคุณยายก็อยู่คนเดียว อยู่กระต๊อบเนี่ยคนเดียว แกรี่ก็บางเทื่อก็ไปปาร์ตี้กับลูกกับหลาน บางเทื่อคุณยายบ่มีอารมณ์สุนทรีคุณยายก็นอนอยู่คนเดียวสวยๆอยู่คนเดียวนะ บ่มีหยังเกิดขึ้น คันแม่นเมืองไทยบ่ได้เดะแบบนี้ นะ ก็บ่เข้าใจคือกันเป็นหยังเมืองไทยคือเป็นจั่งซั้น เอาเว้าพื้นก็รักเมืองไทยคือเก่าแหละ แต่ว่าบ่เข้าใจว่าเป็นหยัง มันก็มนุษย์เหมือนกันเดะ อยู่นี่แม่หญิงคนเดียว คุณยายก็อยู่คนเดียวนี่ มันสิมีเดือนเฮิดแม่นบ่ เฮิส มันก็สิมีคนมาเช่ากระต๊อบหลังเนี่ย พวกล่าสัตว์แหม ชายฉกรรจ์5คน <laughs> ในกระต๊อบหลังนี้อะ คิดเบิ่งอะ คุณยายก็อยู่คนเดียวอยู่อย่างเงี้ย เขาก็บ่มาเฮ็ดอิหยังเราเดะ เขาไม่มาทำ เขาบ่มาหยุ่มหยามมาหยัง เขาก็อยู่ของเขา เราก็อยู่ของเรา อยู่อย่างเงี้ยมา7ปีแล้วนี่กับคุณตานี่ คุณยายก็ทำความสะอาดข้างในแล้ว เก็บเปลี่ยนผ้าปูที่นอน เตรียมกลับบ้านนะคะ เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว เก็บของก็เหลือแต่ว่า รอคุณตากลับมา เราก็กลับบ้าน บ่แม่นคุณตาสิปิ้งย่างบาร์บีคิวก่อน เพราะว่าคันไปเร็วรถคงจะติด ก็เลยกะว่าจะกินไปเลย กินจากนี้ไปเลย อื่นคุณตาก็เฮ็ดเวียกคุณยายก็ นะอยู่บ้าน คุณยายบ่มีงานเฮ็ดเด้ จักตอนใดเขาสิเปิดบุ เปิดจักเขาสิเอาเราคืนบ่บุหม้องเฮ็ดงานนั่นก็เลย คุณยายก็ทำใจละ ทำใจละ คิดมากไปก็ปวดหัว เสร็จแล้ว เอาหมอนมาตาก จะไปเก็บนะคะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ เปลี่ยนปลอกหมอนใหม่แล้วนะคะ เอาไปซัก อันพี่น้องบ่ได้อาบน้ำมา3มื้อแล้ว คุณยายบ่ได้อาบน้ำมา3มื้อแล้ว แต่อยากหัวบ่ น้ำไม่ได้อาบ3วันแล้วนะคะ คุณยายทิพย์อะเน่า เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมา แต่ว่าคุณตาคุณยาย ก็ได้กินไวๆเลย ก็นั่ง คุณยายล้างจานเสร็จแล้วนะคะ ล้างจานเสร็จแล้ว เก็บของก็เก็บเบิดแล้วก็เหลือแค่ รอคุณตา นะ นี่แหละ ชีวิต slow life slow life อีหลี เมื่อเช้านี่คุณยายตื่นขึ้นมา คือจั่งได้กลิ่น คือจั่งกลิ่นของจักแร้คนดำ <laughs> คุณยายก็เลยถามคุณตาว่า ฉันคือได้กลิ่นจักแร้คนดำนี่แหมแกดิ บ่แม่นกลิ่นของเธอหรือกลิ่นของฉันกันแน่ คุณยายก็ดมเจ้าของ เอ๊ะ มันก็บ่แม่นเจ้าของนะเว้ย สงสัยเป็นคุณตา ฟ้าวบอกแกดิ แกดิ ไปทำความสะอาดจักแร้เธอเดี๋ยวนี้ เหม็น แกได้ก็ฟ้าวไปเช็ดอันนั้น เอาอันกระดาษเปียกอันมาเช็ด เพราะอยู่นี่มันบ่มีน้ำอาบ มันบ่มีหยังแม่นบ่ ก็ไปเช็ดแล้วก็ทาอันอิหยังก็ลูกกลิ้งเตะ นะ ฝรั่งก็จักว่าสร้างเวียกสร้างอิหยัง เบิ่งแหม เอา คันคุณยายอยู่ไทย คุณยายบ่มานั่งตากแดดอยู่จั่งซี้เด้เธอ ย้านแดด แต่ว่าอยู่นอร์เวย์นั่น ช่วงที่มันมีแดดต้องรีบตากนะคะ ถ้าไม่รีบตากมันจะรีบไปนะคะ แดดนะคะ มันไม่ได้อยู่กับเรานานนะคะ แดดที่นอร์เวย์มีค่ามาก อ้าว มื้อนี้คุณยายก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ อยากถ่ายคลิปปิ้งย่างบาร์บีคิวมันก็บ่สะดวกเว้ย เพราะว่ามันหลายคน ตัวนี้นะ ดมอิหยังล่ะเอ้ย ฮะ ในกระท่อมน้อยของคุณยาย มันก็จะรกหน่อยนะคะ โซฟาข้างใน มันมีโซฟาข้างนอกแล้วก็โซฟาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เอาไว้ยามเฮาเบิ่งหนังเนาะ เบิ่ง คันเฮาจะดูทีวีอิหยังจั่งซี้แหม มีหมดซุอย่างเด้ นี่ค่ะ เวลาที่เราจะคู่เซออสดูทีวี มีเตาพร้อม เตาหุงข้าว เถียงนาคุณตา เถียงนาน้อยคุณตากับคุณยาย ส่วนมากเราจะ เฮาสินั่งหม้องนี้กัน อันนี้ก็คือหม้องเฮ็ดใหม่เนาะ ต่อเติมใหม่ คุณยายก็ทำความสะอาดหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ นะ แพ็คของ แพ็คของก็บ่ยากดอก เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อ กินกาแฟ มาโชว์เล็กๆน้อยๆนะคะ โชว์เล็กๆน้อยๆนะ ชีวิต slow life ของคุณตากับคุณยาย ชีวิต ที่มันไม่ต้องใช้เงินมากมายนะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันต้องใช้เงินนะคะ <laughs> ถึงจะใช้ไม่มากไม่มาย แต่มันก็ต้องใช้เงินเนาะจ้ะ เอาทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะ เงินสำคัญที่สุดนะคะ นะ คันบ่มีเงินก็ขึ้นมาบ่ได้เด้ เพราะว่าการจะขึ้นมาบนเขาลูกนี้มันต้องใช้น้ำมันรถนะคะ น้ำมันรถ นะ มันต้องใช้น้ำมันรถ มันต้องมีอาหาร มันต้องมีน้ำ มีนู่นมีนี่ต้องขนขึ้นมานะคะ มันไม่ใช่ เรื่องง่ายเด้ นะ ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ต้องใช้เงินนะคะ คุณยายทิพย์รักเงินนะคะ รัก นะ รักเงิน เงิน จงมา เงินจงมาหาคุณยายทิพย์นะ เอาอีหยังมันเฮ็ดแท้เบิ่งคุณยายดำดำเบิ่งเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะน้ำบ่ได้อาบน้ำ3มื้อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเหม็นบ่จ้า เหม็นบ่แต่ว่าแปรงฟันอยู่เด้แปรงฟันล้างหน้าอยู่นะคะแต่ว่าน้ำบ่ได้อาบ เช็ดแต่ตัวเอาเช็ด จักแร้แล้วก็ทาลูกกลิ้งใหม่เช็ดจักแร้ทาลูกกลิ้งใหม่อันผิวนี่ก็ครีมนี่ คือผิวนี่ทาครีม กันแดด50 SPF 50ก็ไม่อยู่ค่ะแดดที่นี่ แดดตะเวนนอร์เวย์นี่คือจังมันอยู่ใต้มัน ฟ้ามันนี่คือยังอยู่ใกล้ๆกับโลกนี่แหม นะ เอาอันนี้ก็เป็นคลิป เล็กๆน้อยๆจากคุณยายเนาะ มาโชว์ ชีวิต slow life ของคุณยายชีวิตที่ขึ้นมาบนนี้แล้วไม่ต้องคิดอะไรซ้ำทำมันคิดอะไรหรอกคิดคือเก่าค่ะมีคนไม่ได้แต่คิดนะ แต่ว่า คุณยายก็เป็นคนที่ว่าศูนย์แป๊บเดียวศูนย์บ่โดนไหมศูนย์แป๊บแป๊บก็หายไม่เอามาคิดนานคิดเยอะปวดหัว นะ ก็ไปต่อเหมือนเดิม เอาจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณยายเด้อกดถูกใจคุณยายแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายที่เพจคลิปต่อๆไปเนาะจ้าหวังว่าคลิปนี้มันก็ อ่ะสำหรับคนที่ชอบความเป็นเขาเอิ้นว่าไงก็ private ชีวิตเรียบง่ายที่ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะ ก็คือกระเป๋าเสื้อผ้าใบหนึ่งอาหารแล้วก็ น้ำ ซ้ำนั่นไม่ต้องมีอะไรเยอะนะ ก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้แล้ว แล้วก็ปิ้งย่างบาร์บีคิวนั่นแหละอาหารยอดนิยมของคนประเทศนอร์เวย์นะคะ ช่วงซัมเมอร์ก็จะเป็นปิ้งย่างฮอทดอกสุดๆนะฮอทดอกอร่อยสุด นะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาดูคุณยายคุณยายก็สิขอตัวแล้วก็หัวไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้แฟนเพจของคุณยายทุกคนจงอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนนะจ๊ะ สาธุ